ไอ้สองตัวที่หนีไปมีปืนเปล่า
มีปืนมา
ฮะ
มีปืนมา วันนี้ ปลดข้างก่อนปลดข้างก่อน
ในตัวมีอะไรไหม
อีกสองตัวมันเอาปืนอะไรมา
เอาตัวปืนอะไรมา ฮะ
ไม่รู้ได้ไง
ปืนต้นอะไรไอ้
ผมแค่มา
แต่ว่าเอา ไอ้ที่เราซื้อหน่อย ไอ้ สวัสดกระดาษอะ
ระวังละ
ไหนปืนอะไรไหนมาดูดิ
ปืนที่ไหน ไอ้งงไปที่ไหนกล้องปืน
โคเบอร์หลังไปก่อนไอ้สองตัวมันน่าจะมีปืนด้วย
มี
เบื้องต้น
ปืนมันร่วงปืนมันร่วง
อันนี้ธนบัตร ใช้ในการรับซื้อไม่คือเรามาด้วยกันเนี่ย เราแจ้งข้อหาเบื้องต้นแจ้งข้อหาร่วมกันไว้ก่อนนะครับ เบื้องต้นแจ้งข้อหานะครับ เบื้องข้อหาที่หนึ่งครับร่วมกันจำหน่ายอาวุธปืนนะครับ และเครื่องกระสุนปืน โดยไม่รับอนุญาต
โอเค
ก็
หนึ่ง
ข้อหาที่สอง
สองสาม
มี อาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง โดยไม่รับอนุญาตนะครับและข้อหาที่สามนะครับ ร่วมกันพาอาวุธปืน และเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ โดยไม่เหตุอันควรนะครับ ไม่เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ย เราต้องไปกับ ผู้พี่ไปก่อนนะ อันนี้ปืนเรานะ อันนี้ปืนเรานะ โอเคนะครับโอเค ไปเดี๋ยวเก็บเบื้องต้นเดี๋ยวเราไป
ก็ดูอยู่ ระวัง
ไม่เป็นไร